สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ สิบกรกฎาคมครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมหรือว่าวันพุธครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับผมครับ กับ พ่อเสริฐที่มาขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะสองงวดเพิ่นกับเขาแต่ตัวเด่นครับผมครับประกบบ่มาครับพี่น้องแล้วก็ ครั้งแรกเลยครับผมเข่าอีกด้วยครับพี่น้องเนาะเข้าที่เก้าสิบครับผมแล้วก็มาหลุดสองงวด แล้วก็ ล่าสุดนี่เพิ่นส่งให้ก็มาเชียร์บ่ได้ลงนะครับผมครับเข้าที่แปดสองสองแปดครับผมครับที่น่าเสียดายครับผม ครับเอางวดนี้ครับผมได้สัมผัสก็พอครับ งวดว่างหันยากครับพี่น้องเนาะพอกับยากก็เลยเพิ่นส่ง อ่า เป็นในไลน์ครับผมมาในไลน์ก็มาเชียร์ก็เลยบ่ได้เอามาลงครับ คลิปนี้เป็นสัมผัสกับพ่อครับผมลาวพัฒนากับพ่อเสริฐ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อครับนำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม พ่อครับ
ครับผม
ครับนำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมสวัสดีเอาเมื่อกี้นี้
ครับ
เขาเพี่ยโทรมามันบ่รับบ่ได้บ่หยังเพราะว่าไปบ้านเพิ่นประกาศบ่จบ
โอ้ตอนพ่อบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่พ่อมื้อนี้
เอาอันไปเฮ็ดกับเขากลางเว้นยังว่ายังว่ายามมื้อแลงมาอยู่บ้านอาทิตย์เนี่ย
อ๋อครับผม
เออเพราะว่ายามมื้อแลงมาอยู่บ้าน
มีเวลา ผู้ใหญ่บ้านประกาศบัดนี้
ยาม ประกาศยามมื้อแลงบัดทั้งสองผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่
<laughs> อยู่ใกล้กันดีพ่อ
มันมันมันหอกระจายมันมีทั่วไปมันดังเนี่ย
โอ้ครับ เสียสมาธิ
เออ
บ่ได้ยิน
เอา
ตามเล่าก่อนพ่อ
ตามลาบก่อน
ครับ
ก่อนอื่นก็ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนย่ำเลขเขาบ่เห็นนะเพราะว่าก็ไม่เยี่ย
แม่น
ยากอยู่นะ
ยาก เวลาบ่ตรงกันเลยก็อัดคลิปบ่ได้ครับพอมีเวลาแค่
เออ เออ ถ้างานบวชเออ
สองโมง ครับ
งานบวชอัดคลิปบ่ได้
ครับผม เอา
การรู้สึกว่ารู้สึกว่างวดที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเด่นตัวร่องตัวกันอ่าตัวเด่นบ่เข้าแต่ว่าเอ้ยตัวเด่นเข้าตัวร่องเข้าตัวกันบ่เข้า อ่าเข้าสองแปดเนาะ
ครับผม
พอเสือวงกลมล่างให้แปดสอง
โอ้เสียดาย
อ่าถือว่าโอเคอยู่เอางวดนี้ก็ได้คือเก่าน่ะ
ครับพ่อ
พอเสือก็แต่ว่างวดนี้ได้คือเก่า
ครับ
อ่าลาวพัฒนาวันที่สิบเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดวิ่งเด่นศูนย์
เด่นศูนย์ครับ
รองห้า
รองห้า
กันเจ็ด
กันเจ็ด
รูดห้า
วิ่งลูดห้าครับผม
รูดห้า อ่าพ่อเสือจะให้ไปหนึ่งสองสาม อ่า บนหกหางล่างหกหางเด้อ
ครับพ่อ
เพราะว่าพ้นแยกบนแยกล่างให้แล้ว เอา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 ล่างก่อน
ครับ
อ่าเอาล่างอย่าสับสนนะล่างก่อนนะ
ล่างก่อนติพ่อ
อ่าล่างก่อนแต่ปกติเสียดอื่นเขาเจ้าจะเอาบนก่อนแต่พอเสือจะเอาล่างก่อนเพราะรู้สึกว่ามันจะมันไหม
ครับ ถือเขตมาบ่
อันนี้เขียนมันมันนี่ <laughs>
<laughs> ครับผม
อ่าจับคู่ล่าง
ครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
อ่าพอเสือที่ยิ่งให้เม็ดเดียวก็คือเอาเป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์เม็ดเดียวล่างครับ
ล่าง อ่า แต่ว่าทุกตัวมีสิทธิ์ออกนะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ส่วนมักพ่อเสริฐมักส่วนตัวพี่น้อง เอฟ ซี ก็อ่าถ้ามักน้ำก็ตามถ้าบ่มักน้ำก็ก็แล้วแต่พ่อเสริฐมักว่าความพ่อเสริฐมักห้าศูนย์
เด่นศูนย์ติพ่อ
อ่า อ่าว่ามันมันเด่นโตโตเด่นที่สุดอ่ะณตอนนี้พ่อเสริฐเบิ่งงั้นเป็นเลขห้าเด่นที่สุด
ครับ
อ่าแต่ว่ามันบอกมันมากบกับศูนย์มาเนี่ย
อืม
อ่าเขาเรียกว่ามาหาศูนย์
ครับ
ตัวที่ที่มาแทรกได้มีเจ็ดกับแปดตัวที่มาแทรกได้ตัวเก่ามัน
ครับ
อ่าพ่อเสริฐก็เลยจับเบิดเลยจับแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ไปน้ำแต่ว่าพ่อเสริฐวงกลมให้หางเดียวเน้นๆก็คือหาศูนย์
ครับพ่อ
อ้าววันนี้จับคู่บน
บน
จับคู่บนหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สองห้า
สองห้า
ห้าห้า
ห้าห้า
หกห้า
หกห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แปดห้า
แปดห้า
เอาแถมสามก้อนไว้น้ำตัวหนึ่ง
ครับผม สามเก้า
อ่า บัดนี้เอาแบบเอาแบบอ่าเบาเข่งเราเอาสองหางพอเสร็จเนี่ยสองหางก็คือห้าห้ากับเจ็ดห้า
ห้าห้ากับเจ็ดห้าครับผม
อ่าสายบนอ่านี่คือสายบนเน้นไปอยู่ที่ห้ากับเจ็ดห้า
โอ้ ห้าบน ห้าบนห้าล่าง
ถ้า ถ้ามันถ้าถ้ามันจะมาถ้าหลักหน่วยเป็นศูนย์
ครับ
อ่าหลักหน่วยล่างเป็นศูนย์มันก็จะเป็นอ่ามีศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เอาแค่นี้ละเอาแค่นี้ละคิงๆก็เอาสองหางนี่แหละเอาห้าไอ้ศูนย์ห้าห้ากับศูนย์เจ็ดห้านี่แหละ
ศูนย์ห้าห้ากับศูนย์เจ็ดห้า
เอาตามเอาตามตัวเด่นมันนั่นแหละ
ครับพ่อ
คิดว่าคือเราพี่น้อง เอฟ ซี น่าจะได้เฮอยู่มั้ง
ครับ
เพราะว่าเลขพ่อเสริฐมันหลุดไปงวดงวดก่อนเลยเนี่ยแต่มันเข่าแต่ถ้าเก่ามันเข่ามันจะยาวไปสี่หางวดไปได้พอจะหลุดอีก
ครับ โอ้
ตามจะเก่ากัน
เน้นหาได้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วพอมัก
อ่าเน้นหางวดนี้เน้นหาถ้ามีถ้ามีเซียนท่านใดเพิ่นมาตรงกันกับพ่อจัดได้ก็จัดไป
ให้ติดหาไว้ ครับ
พอสังเกตเบิ่งแล้วพอเสิร์ชเบิ่งอยู่ในช่องเฮาก็รู้สึกว่าตัวใดมันเซียนเขาเจ้ามาหลายมันก็ออกไปตามตัวนั่นแหละ
ครับเน้นด้วยครับ
สังเกตดูดีๆเพราะว่าทุกเซียนเขาเจ้าสิเก่งเลขมากคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าพยายามจับคู่มันอาจจะจับบ่ถือคือ
ตัวเด่น ชน ครับผม ครับ เด่นประกบเด่นไปเลยเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น อ่าถ้าถ้าถ้างวดนี้ถ้าถ้าถ้าเด่นลองกันถ้ามันกอดข้อกันมาเดี๋ยวพอเสริฐมีความมั่นใจว่าระหว่างห้าศูนย์ ห้าเจ็ดหรือว่าจะเป็นอ่า เจ็ดศูนย์น่ะประมาณนี้แหละ
ครับผม
อืม
โอ้ศูนย์ห้าเจ็ด
หาไปพี่น้องเอฟซีเพิ่นโชคมัน
ครับพ่อ
สำหรับแนวทางอ่าลาวพัฒนา
ครับ ครับผม
ต่อต่อจากคลิปนี้เราก็จะอัดรัฐบาลไทยตอนว่า
ครับพ่อ
พอรัฐบาลไทยก็รู้สึกว่าพอเสริฐรู้สึกว่าจะ ตาถ้าพี่น้อง เอฟ ซีแฟนคลับพ่อเสริฐรู้จะตามมากก็คือ พ่อเสริฐจันว่าหกงวดติดล่ะว่าท่านหลุด
โอ้ครับผม ว่าหันกับแปดเก้านะพ่อ
อืม แม่นว่าท่านหลุดหกงวดติดล่ะ
เอามาตามต่อที่เก่ามาเชียร์ได้ครับพี่น้อง ครับเอา
เอาเพิ่นโชคมัน
ครับ
ร่ำรวย
ขอบพระคุณพ่อเสริฐครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผมครับงวดนี้เพิ่นเน้นวิ่งลูดหาได้ครับพี่น้องครับตัวเด่นกับศูนย์รองห้ากันเจ็ดครับ เพิ่นให้ชุดล่างก็คือหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับเน้นไปที่ห้าศูนย์ครับ เลขบนมีหนึ่งห้าสองห้าห้าห้า หกห้าเจ็ดห้าแล้วกับแปดห้าครับผมกันสามเก้า ครับบนก็จะมีเน้นคือห้าห้ากับเจ็ดห้าครับพี่น้อง ชุดสามตัวบนศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ดห้าครับ ศูนย์แปดห้าห้าหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดห้าและห้าสามเก้า ครับ วิ่งลูดบนล่างห้าครับพี่น้องเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่สิบกรกฎาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ